ไปมากครับหมดทองหมดถือประเด็นมันคือบ่อาบน้ำ
สวัสดีครับสวัสดีครับแฟนคลับ FC ครับ
อาบแล้ว
อาบได้
แสดงว่าเพิ่งตื่นนะนี่
โอ้ยเพิ่งตื่นบ่ผ่านเด้อได้นี่
เขาไปหอดใสมาใสแล้ว
เออ น้ำก็บ่อาบ
แม่นแล้วตื่นมาก็บ่เห็นแล้วเนาะ
เอ้ย
ตื่นมาก็ไปแล้วบ่บอก
ป้าคุบตายังดำอยู่ไหม
บ่บอกลูกบอกเต้า
บ่บอกลูกบอกเต้าไหนเอาเจ้าบ่บอกอีหลีติ
บอยเล่แล้ว
บอกว่าเดี๋ยวเจ้าของไปฮอดแล้วค่อยโทรบอกลูก
คิดฮอดบ่บัดนี้บ่ได้ตามก้นกัน
มีซีรีส์อยู่
เอ
มีไป
มันแหง
อ
ไป
มาคือดีแท้ช่วงนี้บ่อยู่มันวะ
เออ
สิมาดีหยังบ่ถ่ายคลิปเลยบ่มีแนวถ่าย
เอา
เอาแล้วเฮ็ดหยังนอน
เออนอน
แนวไทยก็มีอยู่นี่
ถ่ายคลิปเดียวแล้วก็นอนเลย
ผู้บ่ทุกคนบ่ทันได้นอนมื้อนี้
เออ
คือแต่บ่เงาะนอนผู้เดียวอุ้ยหน้าขาวแท้วะ
เป็นลินมาฮู้บ่ว่าน้องซ่าอาบน้ำมาแล้ว
เอ้า
อาบน้ำแล้ว
เสียมันบ่นี่
เอ้ยพระเอก MV แหม
พระเอก MV เขาให้เป็นพระเอกเด้
พระเอก
เออ
เพราะว่าพ่อพระเอกบ่มาเลยได้เป็นแทน
บ่นี่ เอาพระเอกบ่มาติ
แมน แมน
ตอนถือต้นกล้วย
เอาติ
เออ
<laughs>
พระเอกบ่มาถือต้นกล้วย
ถ้าไปเบิ่งเด้อใน MV เด้อเป็นพระเอกถือ
เอา ปิดเครื่องละ
ไปเล่นเป็นตัวอีหยังนี่
ไปถ่ายหน้าเวทีเหรอ
คือว่า
ฮะ
เอาไปเล่นเป็นตัวอีหยัง
เอามาจัดรถเลยบ่อ้าย
จัดแล้วเนาะแต่ว่าจะไปหาถ่ายคลิปก่อนแรกๆมาจัด
เออเดี๋ยวข่อยสิมาได้มาเอาของข่อยไปนำ
มาจอดนอนจะเข้าเขาไปมันหนาว
เดี๋ยวจะมาถ่ายคลิป
อันนั้นล่ะถ้าคิดว่าไม่จอด
โหโหสะแก้วเว้ย
อุ
อุ้
ย้ พี่ปิติ
ย เอ๊ะ
ปิติ
ปิติ
คู่แข่งมานะ
โอ้ยอย่ามาอย่ามาอย่ามา
ทำทายด้วย
พอมันรับอีหลี อืม เมื่อไรหายนี่
มืดแล้วไปแล้ว
ฮะ ลองลอง ลองวะ
โอ้โหจะให้บ้างนะ
เอ้ย
กินข้าวไปสู่
อยากกินก๋วยเตี๋ยวไหม
ก๋วยเตี๋ยวบ่อึดพอไว้ผุนอยู่ข้าง
ไป ก็ยางรอไปเสียบี
ไปไปไปยางหลอกไปกินก๋วยเตี๋ยวพาลุงไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนอาบน้ำไป
อยู่หน้าประตูวัดเต็มมากล่ะ บ่กินแล้วอิ่มคัก
โอ้ยลมพัดมาคือคุยเถอะเนาะ
โอ้ย
ลมพัดมา
ไปกินอย่างมากขึ้นจังว่าอิ่มคัก
กินข้าวสอง
โอ้ย
กินตำบักหุ่งสองห่อ
เจ้
จักแล้วไปบ่บอกลูกบอกเต้า
เออ ไปไปไปมามา มาเบิ่งพอเนี่ยพอขาหลีเบิดมื้อนี้ ยอดวิวดีเนี่ย ขาหลีบ่แม่นนะ นั่งในผ้าขวัญเขาไหมจนขาจังไหม โอ
โอ้ยอัน้ ไอออเพลงนอนเลย
<laughs>
ออเพลงนอนเลย
แล้วไปนอนบ่
บ่นั่งในผ้าขวัญนี่ขามันจังนี่
บอขาจัด
นั่งอยู่นั่นเนาะเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงพุ่นเนาะ
เออฟังมาถ่ายคักถ่ายเนี่ยเดี๋ยวก็จะ
มื้อนี้เพิ่นว่ามาฮอดงานเพิ่นสิบ่ถ่ายเด้ เพราะว่าเพิ่นสิมาฮอดปุ๊บเพิ่นสินอนขาไก่ห่างเลยเพิ่นว่า
มันอิ่มแล้วเนาะ
เออ แสนละเด้
ทุกหอดบ่
เพิ่นแสนละเด้
ทุกหอดคือกัน
แสนวิวเนาะ
เออ
อยู่เดี๋ยวนี้เขาก็ได้20,000วิวหนึ่ง
เออ
ครับพี่น้องบรรยากาศยาม
โอ้ยคิดฮอดอีหลาเด้วะ
บริวารจะข้ามเจ้าหันบริวารจะข้ามมาคืนหอดคนนั้นคนนี้
คิดฮอด เอา ข่อยก็เว้าอยู่ตัวย่างมานี่
เหมือนว่า คือไม่ได้ปีนกำแพงเขาจะได้เด้อ
ผู้ใดอ่ะ
แม่ครัว แม่นบ่ บ่แม่น
โอเด้งโอเด้ง น้ำกำลังหอด
ไป
โอ้ยประธานทำงานก่อนเอากินก่อนจะไหนปะ
กินแล้วเขาจะมีแห้งเดินตัว
รถตามแอลใช่ไหม
โอ้ สุดยอดเลย
กินได้หรือยังเนี่ย
ได้แล้วค่ะ
เอาเส้นหมี่ขาวพิเศษจ้า
กินอยู่ไกลอยู่ลูกกินอยู่ไกลเขาอยู่
เอามาม่า2ห่อลูกชิ้นหมู
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเปลี่ยนแล้ว เอามาม่าสองห่อเหมือนกัน
ค่ะ
เอาหมูนะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวขี่เลย
หนูเอาลูกชิ้น เอาแต่ลูกชิ้นนะ
อันนี้หมูหรือเนื้อน่ะ
อันนี้หมูเนื้อจ้ะ
ผมเอาหมู
หนูเอาแต่ลูกชิ้นนะ
จ้ะ
ของผมเอาหมูกับลูกชิ้น
มาม่าสองห่อ
มันล่มมาแล้ว
กินแล้วบอก โอ้ยคือหนาวแท้หาแดกดากมันนี่
เอาไอ้เจ้าว่าลูกสาวเจ้าสิอาบน้ำบ่มื้อแลงเอา
บ้านเขาอาบแบบนี้ เอ้ยเขาอาบแล้วไม่ได้อาบ
อาบละ เนี่ย
หนาวเนาะ
อาบแล้วนะบ่อีหลี เบิ่งลูกสาวเจ้าอาบแล้ว
อาบหมู่บ้านนี่
ฮะ
อาบมื้อเช้า น้ำของน้ำ
ยามาตีแถลงเมาเกาหีหมอยขาด
อาบมื้อเช้าคือยังขอบตายังดำอยู่
อาบแต่น้ำน้ำตาบ่เสร็จ
ปูสาดร้ายเหรอ
โอ
เข้ากิน้แล้วพอดีเข้าทายทางในในสองเก็บ
อันนี้เอาฝากไว้ก่อนครับข้างในครับ
นี่เป็นท้ายอ่ะ
โทรศัพท์ตัว
เยอะแยะมากมายเลยนะ เย็น เอาเสือมาแม่
บรรยากาศโอ้ งานเจ้าภาพ ฟรีป่ะครับนี่ เขาบอกที่ไหนอ้อมหัว ฟรีไหม ฟรีเหรอ โอ้งานฟรี มีหนังเขาบอกอ้อมหัว อ้อมสังกะสี งานฟรีครับพี่น้องครับ งานฟรีงานฟรี ไม่มึงใจครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเข้าครับ วันนี้กับทีมงานอาจารย์พระบิดาสายตวบครับ มาซอย งานอีกมือหนึ่งครับตรวจตู่ลำโพง12ล้อครับของอุบลสายันซาว 1997 จากพระบิดาสายตวบ อาจารย์สายันทองสวัสดิ์นะครับ ส่งทีมงานมาซอยครับ อีกมือหนึ่งครับพี่น้องครับ บรรยากาศหน้างานเดี๋ยวสิไปอัปเดตให้อีกเทื่อนึงครับพี่น้องครับ หิวหิวหิวขอกินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้อง ขอกินข้าวกินน้ำกินก๋วยเตี๋ยวก่อนจังคอยว่ากัน โอ้ ว่าแต่ดาราทางไหน คุณเวอร์ครับเว้ย พิเศษป่ะนี่ ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็พิเศษลูกชิ้น จัดไป เอาเขาน้ำมา
บอกครับ
โอ้ย เจเบอร์ครับ พุ่นคุยหลายๆ บักพริกคุยหลายๆ บรรยากาศสดๆพี่น้องครับอัปเดตให้แฟนคลับ FC ได้เบิ่งครับหลังจากที่เพิ่งกลับมาครับจาก ไปถ่าย MV กับลูกสาวครับพี่น้องครับ หลังจากที่ไปถ่าย MV กับลูกสาวโอ้ ที่แอดมินอาบน้ำละบ่นั่น
แอดมินอาบเมื่อไหร่เหลือแต่อันซุ่มบ่อาบน้ำไปเขา
แอดมินอาบน้ำเมื่อละตัวนี่ อาบน้ำหมดแล้วใช่ไหม เหลือแต่ทีมยังไม่อาบตัวนี้ขนาด เหลือแต่ทีม คนน้ำไม่อาบตัวนี้
อาบไป
อาบแล้ว อาบมาจากกล้องถ่ายเลย บัดนี้เหลือแต่แอดมินเต๋าก็แอดมินไม้ได้บ่ได้อาบ
คนหันโซกันอยู่
มาหอดแสดงว่าบ่อาบแท้แน่นอน โอ้มื้อนี้รถ แอดมินใหญ่จักรอบเนาะนี่เนาะ <laughs> เอาคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจครับพี่น้องครับ โอเคครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องครับ ฝากดันให้ถึงแสน Subscribe ครับที่นี่ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ
ท้ายคลิปนี้ครับพ่อโจกับอุ๋งอิงอยากขอฝากลำเพลินออนไลน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เสด็จปีนี้ยันปีนาครับเข้ากลุ่มได้เลยครับพี่น้องครับ9วัน9คืนราคา
999 บาท
999 บาทครับพี่น้องครับศิลปินรับเชิญก็มี
พี่ แม่นมณีวัน
พี่แม่นมณีวันสีมายอนวันวันใส่จุดเพชรฟอน
หวานหวานค่ะ
พระเอกอินซี่อีสานเก่าครับพี่น้องครับพี่แม่นมณีวันครับตอนนี้ยังหนึ่งมาแรงนะครับยังเป็นศิลปินหนึ่งมาแรงในประเทศไทยในตอนนี้เลยนะครับโคเวอร์ยืนนี่มันเขายืนมองไม่น้องกับอีกคนหนึ่งครับ
ลุงเพชรละกา แม่เดือนเพ็ญอำนวยพรค่ะ
อีกผู้หนึ่งครับพี่เวสรัตน์ งวดที่แล้วเป็นว่าใส่สุดเพชรงวดนี้พอสีมาเห็นอย่างในพี่น้องเมืองครับแล้วก็อีกคนครับเดือนเพ็ญอำนวยพรมืออ่อนๆฟอน
หวานหวานฟังเพลงฟังลำเพลินไปน้ำกันค่ะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้องครับถ้ามือใดบ่มีศิลปินรับเชิญราคา
190 บาทค่ะ
119 บาท
119 บาท
หยอกหยอกราคา 119 บาทนะครับ วันไหนที่ไม่มีศิลปินรับเชิญ วันไหนที่มีรับเชิญก็คือ 129 บาท
129
นานซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
เพชรบ้านแพง
เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับ ขอกำลังใจเด้อพี่น้องครับ
แต่ก็อย่าลืมนะคะพี่น้องวันที่ 26 ปล่อยเพลงน้องอุ๋งอิงลำเพลินโอ้ยน้องอุ๋งอิงลำเพลินเอาเชียวไปใส่น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงค่ะกับผลงานเพลง ยืนหนึ่งแม่เขายืนเมาแม่น้องค่ะฝากติดตามเด้อค่ะแล้วก็ฝากเชียร์แล้วก็ฝากดันให้หลานเด้อ
วันที่ 4 เพลงพิวัตร เอาบอแฟนสิเป็นให้วันที่ 26 อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแต่ว่าพี่น้องครับ แล้วก็เราจะโชว์ใหม่ปรับโชว์ใหม่3เพลงรวดนี่ปรับแล้วเพลงอุ๋งอิงอีก ยืนนึงแม่เขายืนเมาแม่น้องรวมหมดเป็น4เพลงหมดเลยครับ ช่วงคอนเสิร์ต ทั้งช่วงคอนเสิร์ตทั้งช่วงอุ๋งอิงอีกรีบเข้ากลุ่มได้เลยครับพร้อมกับศิลปินรับเชิญอีกโอ้โหงานนี้สุดคุ้มสอดแจ้งแทบทุกคืนเลยครับซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจอย่าลืมเข้ากลุ่มครับ999 บาทเหมาไปเลยครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องเสี่ยบี้ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆครับนี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ